สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ช่อง wowfootball เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับเกมฟุตบอลลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับระหว่างอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่จะลงสนามแข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ไปดูความพร้อมมันก่อนนะครับอาร์เซนอลเจ้าถิ่นวันนี้ข่าวดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าไม่ใช่เป็นข่าวดี ก็คือการกลับมาของกรานิต ชาก้ากองกลางของทีมนะครับ หลังจากที่ติดโทษแบนไป ก็น่าสนใจครับการกลับมาของกรานิต ชาก้าจะทำให้ กุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าวางหมากแบบไหน แต่ผมเชื่อว่ากรานิต ชาก้ากลับมาคงได้ลงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลในช่วงหลังก็จะใช้กลางรับคนเดียว แล้วก็อาจจะมีทั้งสมิธโลรวมไปถึง โอเดกาดเป็นตัวรุกนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าพอกรานิต ชาก้ากลับมาเนี่ยก็น่าจะได้เล่นร่วมกันกับโทมัสปาเตในแผงมิดฟิลด์แหละ เพราะว่ากลางของสเปอร์เนี่ยเน้นพวกแย่งบอลเก่งหลายคนนะครับดังนั้นความหนักถ้าอาร์เซนอลให้โทมัสปาเตยืนคนเดียวอาจจะดูเป็นรองงั้นผมเชื่อว่าทั้งปาเตแล้วก็กรานิต ชาก้าจะลงคู่กันนะครับ ส่วนที่เหลือไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ประตูก็เป็นแรมสเดลเหมือนเดิม แบ็คขวาก็เป็นผู้เล่นที่สเปอร์เคยให้ความสนใจนะครับโมริยาสึขณะที่คู่เซนเตอร์เบนไวท์เล่นร่วมกับกาเบรียลแล้วก็ทางซ้ายเป็นคีแรนเทียนี่คู่กลางอย่างที่บอกไป ส่วนตัวรุกเนี่ยก็มี เจ้าหนูซาก้า มีเปเป้ แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นโอเดกาดนะครับกองหน้าตัวเป้าก็เป็นเปียร์เอเมริกโอบาเมยัง ขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมนี้ เราเห็นมุมบวกขึ้นในเกมที่พวกเขาเจอกับเชลซีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกองกลางอย่างเอนดอมเบเล่เล่นได้ดีเลยทีเดียว ในขณะที่ คนอื่นๆ ก็มีอย่างฮอยเบียอยู่แล้ว มีเดเล่อาลี่อยู่แล้ว มีโอลิเวอร์สคิปอยู่แล้ว ก็อยู่ที่จะผสมผสานกันยังไงนะครับ อีกหนึ่งหมากที่อยากให้จับตามองก็มีความเป็นไปได้ว่าสเปอร์อาจจะปรับไปเล่นหลัง 3 เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรเมโรก็เล่นได้ดี ไหนจะมีเอริกไดเออร์ โจโรดอน ไหนจะมี ดาวิสันซานเชสอีกนะครับ เพราะว่าปัญหาของสเปอร์ตอนนี้มันเหมือน ในแผงเกมรุกเนี่ยหนึ่งตำแหน่งที่ยังไม่ลงตัวก็คงจะเป็นตัวทางขวานะครับ ลูคัสมูร่าหายเจ็บกลับมาแต่เราไม่รู้ว่าสภาพร่างกายจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน เกมนัดที่แล้วใช้โจนี่โลเซลโซขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกทางขวาเลย แต่ก็ดูไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับดังนั้นถ้าถอดตรงนั้นออกแล้วก็มาปรับเป็นหลัง 3 เล่นในระบบ 5-3-2 เคนกับโซนเล่นหน้าเป้าผมว่าอันนี้คือหมากที่มีความเป็นไปได้ถ้าจะปรับนะครับ ก็คือ3เซนเตอร์ก็มีโรเมโรมีดาบิซอนซานเชสมีเอริกไดเออร์แบ็กสองฝั่งเป็นแบ็กที่เล่นเกมรุกได้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นเอเมอร์สันรวมไปถึง เรกิลอนนะครับส่วนตรงกลางมันจะลงตัวเลยก็คือฮอยเบียร์มีเอนดอมเบเล่แล้วก็รวมไปถึงเดเล่อาลี่แต่ถ้าไม่ปรับตำแหน่งด้านบนเนี่ยก็มีความเป็นไปได้หลากหลายครับถ้าจะให้เดเล่อาลี่ขึ้นไปยืนก็ส่งเอาสคริปต์ลงมาเล่นเป็นตัวรับให้แล้วก็มีฮอยเบียร์กับเอนดอมเบเล่แต่ผมเชื่อว่าโลเซลโซคงจะต้องพักก่อนแหละครับรวมไปถึงการให้ลูคัสมูราถ้าฟิตพอก็ไปเล่นตัวบนได้เลยนะครับนั่นคือหมากที่ทั้ง2ทีมจะวางนะครับส่วนเกมนี้เนี่ยสิ่งที่น่าดูแน่นอนแล้วครับทั้ง2ทีม เป็นคู่ปรับตลอดกาลของกันและกันอาร์เซนอลฟอร์มดีมาในลีก2เกมหลังสุดก็ ชนะได้นะครับก็ความมั่นใจน่าจะกลับมาส่วนสเปอร์เอง เกมกับเชลซีครึ่งแรกเล่นดีมากแต่ว่าครึ่งหลังไปเสียทั้งเตะมุมเสียทั้งลูกแฉลบก็เลยทำให้ฟอร์มโดยรวมในเกมลีก2นัดนี่แพ้มา2เกมติดนะครับแต่ว่าเกมเจอพาเลสก่อนหน้านั้นก็ว่าไม่ได้เพราะทั้งตัวไม่ครบทั้งเหลือ10คนนั้นเกมนี้ผมมองว่าเป็นเกมที่สู้ได้สูสีนะครับแต่ถ้าดูวิธีการที่สเปอร์ทำได้ดีกับเชลซีในช่วงครึ่งเวลาแรกผมมองตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับผมยังมองว่าสเปอร์ถ้ายืนแบบนั้นเล่นได้แบบนั้นมีเอนดอมเบเล่มาช่วยเป็นคนที่เอาบอลจากตรงกลางขึ้นไปให้ข้างหน้าได้แบบหลากหลายมากขึ้นนอกจากบอลจากเท้าสู่เท้าที่ก็เป็นจุดที่สเปอร์มีดีหลายคนอยู่แล้วเนี่ยผมว่าตรงนี้หมากของสเปอร์จะน่าสนใจนะครับการมาเยือนอาร์เซนอลที่ แนวรับโอเคแหละเริ่มนิ่งขึ้น กองกลางก็ได้ชาก้ากับปาเตก็น่าจะโอเคส่วนแนวรุกก็เป็นพวกดาวรุ่งก็อยู่ที่วันแล้วครับว่าซาก้าว่าเปเป้จะฟอร์มขึ้นหรือเปล่าดูความแน่นอนผมยังมองไปที่สเปอร์ครับผมมองว่าเกมนี้สเปอร์ คือถ้าแพ้ก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาสู้ได้สนุกแต่ผมมองว่ามุมเสมอมีมากกว่าเกมนี้มุมเสมอมีสูงนะครับแต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมยังมองว่าโอกาสที่สเปอร์จะเป็นฝ่ายชนะมีมากกว่าอาร์เซนอลนะครับดังนั้นคู่นี้ถ้าจะให้ฟันธง ลงสกอร์ก็ให้เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมว่าสเปอร์น่าจะเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะได้สัก 1-0 หรือว่า 2-0 อะไรทำนองนั้นนะครับเพราะว่าเกมรับของสเปอร์ก็นิ่งขึ้นมาเยอะหลังจากที่ได้นูโน่เอสปริโตซานโตเข้ามาดูแลนะครับยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับและคุณจะไม่พลาดคลิปทั้งการวิเคราะห์วิจารณ์รวมไปถึงคลิปต่างๆที่น่าสนใจกับการวิเคราะห์เรื่องราวของฟุตบอลนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามลาไปแล้วสวัสดีครับ